วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง1อัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะสวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2566 ใครที่พลาดก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครยังรับไม่เป็นดูคลิปให้จบนะคะ เพราะว่าในคลิปมีบอกวิธีการรับไปแล้ว บอกทุกอย่าง วิธีการรับ วิธีการแอดไลน์ โค้ดอั่งเปา หรือเวลา ถ้าเราไม่ดูคลิปมันก็ไม่รู้เรื่องเนาะ แต่ถ้าเราดูเราก็จะเข้าใจว่ามันจะต้องทำยังไง ส่วนการแจกในการแจกประจำวันก็จะแจกในเรทที่ คนแจกอยู่ได้ คนรับมีความสุขก็ แต่ถ้าอยากได้เยอะๆก็สิ้นเดือนค่ะ สิ้นเดือนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีว่าจะแจกเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างเดือนที่แล้วก็หลายบาทอยู่นะ เดือนนี้ก็คาดว่าน่าจะประมาณเดียวกัน ใครที่ชอบกิจกรรมแบบนี้ก็กดติดตามไว้นะคะ ส่วนใครที่ เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกแล้ว ยังสงสัยว่าช่องนี้ลงคลิปอะไรไปบ้าง ก็หน้าโปรไฟล์ช่องนะ หน้าโปรไฟล์มีบอกวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินจากการเล่นเกม การทำแบบสอบถาม ก็เอาที่เราสะดวกที่สุด เราชอบเล่นเกม เราก็ไปดาวน์โหลดเกม ถ้าเราชอบทำแบบสอบถาม เราก็ทำแบบสอบถามก็ได้ อันนั้นก็ได้ดีง่ายได้เงินดีเหมือนกันนะ ส่วนการแจกของเราโค้ดอั่งเปานะคะ วันนี้แจกแบบไลน์เหมือนเดิม โค้ดอั่งเปาคือคำนี้นะคะ โค้ดอั่งเปาขึ้นไว้ให้ด้านข้างแล้ว พิมพ์ตามที่ขึ้นไว้ให้ได้เลย ส่วนเวลาที่จะสามารถรับโค้ดอั่งเปาหรือรับ wallet ฟรีในวันนี้ได้ก็คือ 22:06 น.ใครดูจบแล้วไปรอที่ไลน์ได้เลย ใครมาช้ามาไม่ทันก็จดไว้นะคะ ลงคลิปทุกวัน 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม